เมื่อวานนี้เนี่ยเขามีการเลือกประธานปปช.คนใหม่นะปรากฏว่าที่ประชุมของปปช.มีมติห้าต่อสองเสียงค่ะเลือกคุณสุชาติตระกูลเกษมสุขกรรมการปปช.แล้วก็เป็นอดีตอธิบดีผู้พิพากษาศาลแพ่งมีนบุรีเป็นประธานปปช.คนใหม่แล้วก็ดำรงตำแหน่งไปจนถึงวันที่เก้ากรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะคุณผู้ฟังเอาเรื่องของตรังที่เดินทางลงมาที่ตรังเมื่อวานนี้มีหลายประเด็นค่ะคุณผู้ฟังเอาประเด็นแรกก่อนนะคะเรื่องการทิ้งร้างของโครงการต่างๆในจังหวัดตรังค่ะคุณผู้ฟังคือทิ้งร้างเยอะนะอ่าส่วนหนึ่งก็คือเรื่องหอศิลป์พระยารัศดานุประดิษฐ์ค่ะอันนี้เนี่ยปปช.ลงมาตรวจสอบค่ะแล้วก็มีการรายงานจากปปช.ประจำจังหวัดตรังนั่นก็คือคุณบัณฑิตคณะสุวรรณค่ะซึ่งเป็นผอ.สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตรังก็มีการคืออย่างนี้เขาเขาเหมือนเป็นวงเสวนาวงวงทอล์กกันนะคุณฟังแล้วก็มีการพูดเรื่องนี้นี่แหละว่าโครงการของจังหวัดตรังเนี่ยยี่สิบสามโครงการคุณฟังนะยี่สิบสามโครงการงบประมาณ สองพัน กว่าล้านค่ะอ่านี่ภาพรวมนะที่เกิดความเสียหายนะคะแล้วก็มีการยกตัวอย่างเช่นการจัดจ้างต่อเติมงานก่อสร้างหอศิลป์พระยารัศดานุประดิษฐ์อันนี้เนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปีห้าเก้าใช้งบประมาณไปแล้วสี่ครั้งนะคะคุณไม่ต้องบอกแต่ละครั้งเนาะคือรวมแล้วอ่ะคุณฟังรวมแล้วใช้งบประมาณไม่น้อยกว่าสามร้อยเก้าสิบล้านค่ะคุณฟังแต่ก็ยังไม่แล้วเสร็จอันนี้เรื่องนึงนะคะทางผอ.สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตรังก็เลยบอกว่าภาพรวมการทุจริตในจังหวัดตรังเนี่ยมันมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาก็คือการทิ้งงานเพราะว่ามันเป็นการเสียหายต่องบประมาณแผ่นดินภาพรวมทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสามโครงการ สองพัน กว่าล้านถือว่าเยอะมากปปช.ประจำจังหวัดตรังเนี่ยลงพื้นที่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ลงไปดูว่าทำยังไงให้โครงการเหล่านี้เนี่ยมันกลับมาได้ใช้ประโยชน์อ่ะแล้วก็มีการติดตามอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการยกตัวอย่างด้วยนะว่าสนามบินจังหวัดตรังอันนี้ก็น่าสนใจนะปรากฏว่าผู้รับเหมาผู้รับจ้างขาดสภาพคล่องนะคะผู้ว่าจ้างก็ไปกู้จากสถาบันทางการเงินแต่ก็ไม่สามารถดำเนินการได้จนผู้รับจ้างเนี่ยกลายเป็นผู้ทิ้งงานเหลือเพียงแค่สามสิบสี่ล้านจากงบประมาณสองร้อยกว่าล้านค่ะผู้ฟังเออนี่ก็ทิ้งงานยังยังยังหาผู้รับเหมาอยู่ตอนนี้สำหรับสนามบินตรังนะก็ไม่รู้ว่าเปิดใช้ทันหรือเปล่าคือตามคิวเนี่ยเขาบอกว่าต้องทดลองระบบให้เสร็จเนี่ยภายในปีนี้นะ เออนะคะก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะผู้ฟังคะดังนั้นเนี่ยคุณบัณฑิตก็เลยทวงถามว่าปปช.มีบทบาทเรื่องนี้ยังไงโดยเฉพาะปัญหาการทิ้งงานการปล่อยทิ้งร้างของบรรดาผู้รับเหมาต่างๆนะคะปรากฏว่าคุณสาโรจน์นะคะเลขาปปช.ท่านใหม่ท่านนี้นี่แหละบอกนะคะให้สัมภาษณ์กลับต่อไปว่า สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็คือการป้องกัน การป้องกันป้องปรามการเฝ้าระวังยกตัวอย่างที่จังหวัดตรังนี่คือจังหวัดเดียว สองพัน ล้านกว่าบาทแล้วก็ต้องไปคำนวณนะคะว่าเจ็ดสิบหกคูณ สองพัน กว่าล้านนี่เป็นตัวเลขมหาศาลนะเขาเลยบอกว่าภาพใหญ่ไงคุณฟังภาพใหญ่คือถ้าจังหวัดอื่นมันมันมันมีปัญหาการทิ้งร้างแบบนี้อีกคือมันสูญเยอะนะเป็นภาพใหญ่ดังนั้นนะคะสิ่งสำคัญกว่าการปราบปรามการทุจริตด้วยซ้ำนะคะก็คือลักษณะโครงการทิ้งร้างโครงการที่ล้มเหลวตั้งแต่ต้นอย่างที่ว่าทุกโครงการมีที่มาที่ไปมีการสำรวจบริหารความเสี่ยงเว้นแต่ว่าโครงการที่ทำไปเนี่ยนะคะตามนโยบายช่วงหนึ่งช่วงต่อมาอาจจะเปลี่ยนและก็ไม่สามารถทำต่อได้สิ่งเหล่านี้เนี่ยปปช.ทำทุกวันนะคือการเฝ้าระวังแต่ว่าปปช.หน่วยงานเดียวไม่สามารถทำได้ครอบคลุมทั้งหมดเราต้องมีหน่วยงานที่ทำด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสตง.นะคะอันนี้เขาบอกว่าสำคัญเลยสตง.รวมถึงหลายๆหน่วยงานน่ะที่เกี่ยวข้องก็ต้องช่วยๆกันคุณผู้ฟังนะคะด้านนี้บอกต้องช่วยกันดังนั้นเนี่ยนะคะเขาบอกว่าตอนนี้เสียหายมันหลายพันล้านงบประมาณที่เสียไปเนี่ยเรียกร้องกลับมานะคะเขาบอกว่าไม่สามารถเรียกร้องกลับมาได้ดังนั้นเราต้องหยุดโครงการทิ้งร้างสำนักงานปปช.เนี่ยมีมาตรการป้องกันปราบปรามนะคะไม่ให้เกิดการทุจริตนะคะรวมทั้งเห็นว่าหากมีโครงการทิ้งร้าง แม้ไม่มีผู้ร้องเข้ามานะปปช.ก็จะออกไปหาข้อมูลแล้วก็สามารถหยิบยกขึ้นมาตรวจสอบเพราะว่าอยู่ในอำนาจหน้าที่แล้วก็ทางการเนี่ยรวบรวมข้อมูลเสนอแนะแนวทางมาตรการต่อคณะรัฐมนตรีหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนอกจากนี้ก็ยังฝากสื่อด้วยนะว่าสื่อก็มีส่วนสำคัญนะคะที่จะช่วยสร้างประเด็น ให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยเข้ามาแก้ไขรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นแค่นั้นก็เพียงพอนะคะด้านนี้พูดแบบนี้นะคือจริงๆผู้สื่อข่าวก็ถามนอกรอบด้วยนะบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้เจ้าบริษัทที่ที่ซ้ำๆซากๆอ่ะคุณนึกออกไหมส่วนใหญ่บริษัทที่รับเหมามันก็จะเป็นบริษัทเดิมๆบริษัทใหญ่ๆแล้วก็ทิ้งเนี่ยทิ้งไม่ใช่เฉพาะจังหวัดตรังไปทิ้งจังหวัดอื่นนู่นนี่นั่นด้วย ทางเลขาปปช.บอกว่าจริงๆอ่ะตรวจสอบไม่ยากหรอก ตรวจสอบไม่ยากมันมีฐานข้อมูลอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าเราควรจะมีบทบาทหรือว่าต้องต้องทำยังไงกับบริษัทเหล่านี้บ้างเพราะส่วนใหญ่มันก็จะมีกฎหมายอยู่ใช่ไหมว่าโดนค่าปรับนู่นนี่นั่นต้องปรับตามนี้ตามนั้นแล้วก็เลิกสัญญาอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมคะแต่ว่าก็ไม่มีชัดเจนเนาะว่าเอ๊ะเราควรจะต้องบอยคอตหรือว่าเราต้องขึ้นบัญชีดำกับบริษัทเหล่านี้หรือเปล่าที่ทิ้งงานไปนะคะเออจริงๆผู้ผู้สื่อข่าวถามหลายเรื่องมากเรื่องนี้นะเออก็ต้องดูนะนอกเหนือจากเรื่องนี้นะคุณผู้ฟังคะเอ่อ ทาง เลขา ปปช.ค่ะผู้ฟังคุณสาโรจน์นะก็พอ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 ช่วงช่วงครึ่งวันเช้าเนี่ยเขาก็เหมือนกับเสวนาคุยกันเรื่องปัญหาทุจริตใช่ไหมแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของการจัดเก็บด้วยค่ะคืออย่างนี้เขาจะลงพื้นที่อุทยานของหาดเจ้าไหมด้วยแล้วก็ไปเกาะกระดานด้วยเกาะกระดานเนี่ยดูเรื่องพื้นที่บุกรุกใช่ไหมคะที่เช่นเดียวกับหาดเจ้าไหมไปดูเรื่องการจัดเก็บเราก็ไม่ได้บอกว่าการจัดเก็บมีการทุจริตนะแต่ว่าไปดูว่าเอ๊ะมันเป็นบวกไหมมันจะเป็นแนวทางให้กับพื้นที่อื่นๆไหมเพราะว่าบ้านเราเนี่ยยังขายตั๋วแบบขายตั๋วไม่ใช่เป็นแบบ e-ticket นะคุณผู้ฟังไม่ได้ขายตั๋วแบบออนไลน์อยู่นะยังเป็นขายตั๋วแบบโดยตรงอยู่นะคะเออก็เลยนี่แหละลงมาดูอีกอีกอีกเรื่องนึงเดี๋ยวรายละเอียดคงได้ติดตามกันเพราะวันนี้เขาลงพื้นที่ไปเอ่อคุณสาโรจน์เนี่ยหลังจากที่เสวนาเสร็จคุยเสร็จให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเสร็จนะก็ลงพื้นที่ไปที่หอศิลป์กันผู้ฟังหอศิลป์พระยารัศดานุประดิษฐ์ค่ะที่สร้างไว้แต่ยังไม่เสร็จนะผู้ฟังปรากฏว่าคุณนิวรณ์แสงวิสุทธ์ค่ะรองนายกเทศมนตรีก็ลงไปด้วยค่ะของนครตรังนี่แหละลงไปด้วยมาให้ข้อมูลด้วยโดยคุณสาโรจน์เลขาปปชเนี่ยบอกบอกมานะคะว่ากรณีดำเนินการเนี่ยมันเป็น e-bidding ค่ะผู้ฟังอ่าดำเนินการก่อสร้างในวงเงินเนี่ยสองร้อยกว่าล้านอยู่ในความรับผิดชอบของคู่สัญญาซึ่งจะต้องบริหารให้เป็นไปตามสัญญาแต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือสถานที่มันมีขนาดใหญ่ดังนั้นเนี่ยต้องมีแผนการรองรับนะคะดำเนินการในการจัดกิจกรรมจัดงานและก็ค่าใช้จ่ายในการดูแลสถานที่ต้องคิดต่อว่าจะหาเงินจากไหนไม่ใช่เช่น สร้างอาคารเสร็จแล้วแต่ว่าไม่มีแผนการรองรับนะต่อไปมันจะลำบากและจะเกิดสภาพการใช้งานที่ได้แบบไม่เต็มที่เมื่อใช้ประโยชน์ไม่เต็มที่มันก่อให้มันไม่เกิดรายได้พอไม่เกิดรายได้มันมีแต่รายจ่ายดังนั้นโครงการลักษณะนี้เนี่ยมันมีจุดนะหลายจุดที่เป็นปัญหาก็เลยฝากไว้เป็นข้อสังเกตก็เชื่อว่าทีมงานเทศบาลนครตรังเนี่ยจะเตรียมการแผนรองรับเรื่องนี้ไว้แม้ว่าทรัพย์สินนะคะจะตกเป็นของกระทรวงการคลังนะคะแต่ว่าก็ขอให้ผู้รับเหมาเนี่ยอย่าทิ้งงานอย่าทิ้งร้างนะคะเพราะว่าอาคารนี้เนี่ยนะคะอาคารหอศิลป์พระยารัศดานุประดิษฐ์เนี่ยเขาบอกว่าทำไว้เพื่อเป็นศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมค่ะดังนั้นนะคะต้องดูกลุ่มเป้าหมายด้วยว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนดูคนที่จะเข้ามาด้วยว่ามันมีมากน้อยแค่ไหนนะคะเมื่อจะทำในเชิงพาณิชย์เนี่ยอาจจะต้องผิดวัตถุประสงค์ค่ะดังนั้นฝากเทศบาลไปดูด้วยฟังของคุณนิวรณ์ค่ะคุณนิวรณ์แสงวิสุทธ์ค่ะรองนายก เทศมนตรีนครตรังค่ะก็มีการชี้แจงว่าอาคารสร้างเสร็จเนี่ยเทศบาลก็จะเข้ามาดูนะจะเข้ามาบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์แล้วก็คุ้มค่ามากที่สุดขณะนี้เนี่ยเตรียมแผนการไว้แล้วว่าจะมีการดำเนินโครงการ ที เค Park นะคะได้ทำข้อตกลงไว้แล้วซึ่ง นะคะตรังแล้วก็พิพิธภัณฑ์ตรังขณะนี้เนี่ยก็มีมิวเซียมสยามมาเป็นพี่เลี้ยงนะคะซึ่งทุกอย่างเนี่ยมีการประสานมีการตกลงไว้เรียบร้อยแล้วส่วนอาคารที่เหลือเนี่ยต้องหาวิธีการมาบริหารจัดการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดซึ่งถือว่าเป็นโจทย์ที่เทศบาลเนี่ยต้องดำเนินการแล้วก็เป็นเป็นแล้วก็เป็นไปตามแผนการเดิมนะผู้ฟังอันนี้อันนี้อันนี้ของ ของอะไรนะหอศิลป์พญารัศดานุประดิษฐ์ที่มันทิ้งร้างกันอยู่คุณผู้ฟังที่เราเห็นตึกเป็นร้างกันอยู่นะคะดังนั้นนะคะตอนนี้เนี่ยแผนการก่อสร้างหลังจากนี้นะคุณนิวรณ์บอกว่ามีแผนเดิมเนี่ยสิบแปดงวดงานค่ะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จเจ็ดร้อยยี่สิบวันซึ่งมีคณะกรรมการกำกับดูแลก็คาดหวังว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไรงานจะเสร็จปีเจ็ดสิบครับผู้ฟังปีนี้ปีหกแปดก็เหลืออีกสองปีเท่านั้นเองผู้ฟังหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้ามาบริหารจัดการนะมั่นใจว่าจะสร้างอาคารให้แล้วเสร็จแต่ก็ขึ้นอยู่กับผู้รับจ้างนะขณะนี้ก็เตรียมพร้อมค่ะเข้าซ่อมแซมอาคารแล้วก็ได้เซ็นสัญญาไว้แล้วนะคะส่วนข้อห่วงใยของปปช.ก็รับไว้ค่ะรับไว้แล้วก็จะเอาไปวางแผนต่อผู้ฟัง ทีนี้มาดูข้อสรุปนิดนึงนะผู้ฟัง ข้อสรุปอันนี้ข่าวยาวหน่อยนะแต่ว่าอันนี้สำคัญสำหรับบ้านเรานะเขาบอกว่าพื้นที่ภาคเก้าประกอบไปด้วยเจ็ดจังหวัดซึ่งจังหวัดตรังเนี่ยอยู่ในพื้นที่ภาคเก้านะผู้ฟังค่ะเขาบอกว่ามีพนักงานในภาคนะคะของภาคเก้านะแล้วก็จังหวัดเนี่ยรวมสี่สิบเอ็ดคนค่ะนะคะแล้วก็มีการรับร้องออกเลขนะคะออกเลขดำตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยสามร้อยแปดสิบแปดเรื่องค่ะตอนนี้ดำเนินการเสร็จแล้วก็เข้าสู่ที่ประชุมเป็นเลขแดงแล้วสี่สิบสามเรื่องอยู่ระหว่างการรอพิจารณายี่สิบห้าเรื่องมีเรื่องที่ไต่สวนนะคะเหลือในมือเนี่ยสามร้อยสี่สิบห้าเรื่องเข้าที่ประชุมปปช.พิจารณาแล้วเสร็จไปเพียงแค่สามสิบสี่เรื่องเท่านั้นเองค่ะรอพิจารณาอีกห้าสิบสองเรื่องส่วนเหลือค้างในชั้นพนักงานไต่สวนอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเรื่องเฉลี่ยแล้วเจ้าหน้าที่หนึ่งคนต้องดูแลคดีนะประมาณ เจ็ดถึงแปด เรื่องค่ะ <laughs> เยอะไหมคุณฟังเยอะนะหนึ่งคนดู เจ็ดถึงแปด เรื่องอ่ะโอ๊ยกว่าจะไต่สวนข้อมูลกว่าจะดูข้อมูลเยอะมากนะเออเรื่องที่เข้าสู่ชั้นไต่สวนนั้นเนี่ยเจ็ดสิบแปด เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกชี้มูลชี้ช่องในการร้องเรียนค่ะเขาบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเดินเข้ามาร้องเรียนมากที่สุดนะรองลงไปก็คือบัตรสนเท่นะคะบัตรสนเท่นะคะแล้วก็ส่งทางเว็บไซต์แล้วก็ เรื่องที่ร้องเรียนมากที่สุดนะคะก็คือการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองรองลงไปก็คือเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างค่ะคุณผู้ฟังอ่าส่วนหน่วยงานที่ถูกร้องเรียนเยอะที่สุดนะคะก็บอกว่าไม่ได้หมายถึงว่าคุณทำผิดนะเออนั่นก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้หมายว่าคุณทำผิดนะคุณผู้ฟังแต่ว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนเนี่ยเข้ามาร้องเรียนมากที่สุดค่ะมาดูเป็นจังหวัดหน่อยนะตรังเนี่ยเขาบอกว่า พื้นที่ภาคเก้านะยังมีเวลานะตรังเนี่ยหกสิบเอ็ดเรื่องค่ะนราธิวาสสี่สิบหกเรื่องสงขลาสี่สิบห้าเรื่องปัตตานีสี่สิบสี่เรื่องพัทลุงสี่สิบเรื่องสตูลยี่สิบสองเรื่องค่ะตรังเนี่ยเรื่องที่ร้องเรียนมากที่สุดนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าจังหวัดตรังเนี่ยเขาตื่นตัวค่ะตื่นตัวแล้วก็มีการร้องเรียนมากที่สุดนะเอาทิ้งท้ายไว้แค่นี้จริงๆเรื่องมันยาวมากนะคะ